สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตงานเครื่องประดับมือสองนะครับจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกเช่นเคยฮะช่วงนี้มีฝนตกหนักในหลายๆจังหวัดเลยร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เป็นห่วงพี่ๆนะครับทุกท่านขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของโดนใจของที่ต้องโดนต้องซื้อชิ้นไหนบ้างก็ตามต้นมาได้เลยนะครับแต่ก่อนไปรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกันไว้ก่อนได้เลยพร้อมแล้วตามต้นมาเลยครับ เข็มกลัดนกยุงเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 52.48 กรัมประดับที่หางนะครับด้วยซัฟไฟร์ซองเจียหลากสีหลากชนิดสวยงามมากๆเลยประดับด้วยเพชรจำนวน 83 เม็ดรวม 1.91 กะรัตหน้ากว้างเข็มกลัด 9.8 คูณ 10.7 เซนติเมตรขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับราคาขาย 199,000 บาทชิ้นงานนี้นะครับเป็นงานบ้านคนที่ เขานะครับดีไซน์ออกมาเป็นแบบเฉพาะของตัวเองไม่ซ้ำ ไม่โหลนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอน ชิ้นงานแบบนี้เขาจะจัดทำมาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตัวการจัดทำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเขาใช้ช่างที่มีฝีมือนะครับในการค่อยๆนำเส้นทองเนี่ยมาจัดเรียงขึ้นมาเป็นหางนกยูงแบบนี้แล้วก็ประดับประดาด้วยอัญมณีมีค่านะครับโดยเฉพาะ แซฟไฟร์หลากสีหลากชนิดขับกับสีของเรือนทองนะครับได้อย่างลงตัวด้านหลังเข็มกลัดนะฮะตัวล็อกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ตัวนกยูงเนี่ยมีการฉลุลายด้านหลังสวยงามแล้วก็ละเอียดละออมากๆขนาดแจ้งอีกทีนะคะว่าเป็นนกยูงชิ้นใหญ่นะครับถ้าพี่ๆนะฮะสะสมงานที่เป็นชิ้นเป็นอันชอบงานชิ้นใหญ่ๆบอกเลยนะครับว่าเข็มกลัดชิ้นนี้จะทำให้พี่ๆโดดเด่นแล้วก็สะดุดตามากที่สุดในงานแน่นอนโดยเฉพาะนะคะพี่ๆที่ ใช้เข็มกลัดอยู่แล้วนะคะเวลาใส่ออกงานเนี่ยชิ้นนี้ห้ามพลาดเลยครับเป็นงานที่เรียกได้ว่า งานที่ยูนิคแล้วก็งานแบบนี้ครับคืองานที่น่าสะสมแล้วก็น่าเก็บ เห็นขนาดไหมครับเทียบกับตัวต้นไม่เล็กเลยนะฮะขนาดใหญ่ขนาดกัดกับตัวต้นเนี่ยยังเห็นชัดแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับเพชรที่ประดับ ขาวเล่นไฟเรือนทองละเอียดนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยิ่งได้พลอยหลากสีบอกเลยนะครับว่ายืนหนึ่งแน่นอน CF มาได้เลยครับ จี้มรกตประดับเพชรซี่ตุ้งติ้งนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าละมุนแล้วก็ได้ความเก่านะครับ บอกเลยว่าน่าซื้อมากๆ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ 3.74 กรัม ประดับด้วยมรกตนะฮะ แล้วก็เพชรซี่แบบรองซับ ความยาวของจี้ 3.5 เซนติเมตร ราคาขาย 9,590 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยละมุนนะครับ นอกจากชิ้นงานที่เป็นงานเก่าที่อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ความอ่อนหวานนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ย พี่ๆยังใช้งานได้จริงนะฮะ กับชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าซื้อแล้วได้ใช้ ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆนะครับ ได้ในทุกๆโอกาสทั้งการใส่ทำงานเนี่ยดูเรียบร้อยนะครับ เป็นจี้ขนาดกำลังเบาๆนะครับ ใส่กับโชเกอร์หรือว่าสร้อยคอก็ได้ บ่งบอกถึงความเป็นไทย สไตล์วินเทจ CF มาเลยครับ จี้ล็อกเก็ตรอ 5 กรอบทองงานเก่านะครับ กรอบทองคำ 75-90% ประดับด้วยล็อกเก็ตรอ 5 น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ อยู่ที่ 3.26 กรัม หน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.5 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 3,590 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ อื้อหือจริงๆ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ากรอบสวย พี่ๆดูที่ด้านหลัง ด้านหลังนี่ อื้อหือนะครับ ต้องบอกเลยว่าดุลลายได้สวยงามแล้วก็ละเอียดมากนะฮะ เขาจะดุลลายเป็นจปล.แล้วก็ตัวทองนะครับที่หุ้มเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ใช้ทองหนาแล้วก็งานของเขาเนี่ยเป็นช่างเก่าเรียบร้อยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้บูชาในชีวิตประจำวันนะครับ จะใส่บูชาเองหรือซื้อให้เป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่เนี่ยก็ดูดีราคาดีด้วย CF มานะครับ แหวนเรือนฉลุเพชรประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.04 กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ รวมทั้งวงในอยู่ที่ 1.07 กะรัต และก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 34 เม็ด รวม 19 ตังค์ หน้ากว้างนะครับของแหวน 2.4 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 19,500 บาท น่าซื้อนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบหรือว่าสะสมงานทับทิมสยามหรือกำลังหาซื้ออยู่ อยากได้ในราคาที่เบาๆนะครับ ก็ต้องวงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ชิ้นงานนะครับเขาจะเป็นดีไซน์ที่ออกเป็นแนวจิวเวลรี่สวยหวาน ทำเป็นเรือนคล้ายๆกึ่งมาคีนะครับ เป็นทรงยาวๆแบบนี้ แล้วก็ฉลุลายพันพฤกษาใช้เพชรเม็ดเล็กๆมาประดับขาวเล่นไฟดี จุดเด่นอยู่ที่ตัวยอดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเขาจะประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ สีชมพูหวานกลมกล่อมละมุนนะครับ แล้วก็ดูดีมากๆเลย แหวนแนวเรียบร้อยแบบนี้ก็ซื้อแล้วได้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ทั้งการใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ออกงานนะครับ อรรถประโยชน์จริงๆ และยิ่งได้ทับทิมสยามซึ่งเป็นอัญมณีที่มีราคาแพงนะครับ แต่ต้นเนี่ยได้มาแล้วก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ดีงามซื้อหากันง่ายๆแบบนี้ กดสั่งซื้อมานะครับ แหวนมรกตแซมเบียประดับเรือนเพชรนะครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็เรียบร้อยดีสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.14 กรัม ประดับเม็ดยอดเนี่ยด้วยมรกตแซมเบียเจียระไนแบบกลมนะครับ ขนาด 3.15 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 84 เม็ด รวม 1.07 กะรัตนะครับ หน้ากว้างของแหวน 1.7 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขาย น่าซื้อ น่าสะสม 45,000 บาท งานสวยนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานสวยแล้วก็เขาจะดีไซน์ออกมาเน้นที่ตัวมรกตจริงๆ มรกตแซมเบียเม็ดนี้เขาจะเป็นแบบกลมนะครับ เราไม่ค่อยเห็นการเจียระไนแบบกลม แล้วก็ตัวของมรกตเขาจะมีเนื้อนะครับ ตามธรรมชาติหรือว่าตำหนิตามธรรมชาติในเนื้อของมรกตนะครับ ส่วนเพชรขาวเล่นไฟ แล้วก็งานฝังละเอียดนะครับ ใช้เทคนิคการฝังที่ทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูหน้าใหญ่ งานสวยจริงๆเลยสำหรับตัวแหวนมรกตชิ้นนี้ได้มรกตเม็ดใหญ่ 3 กะรัตกว่าบอกเลยนะคะว่าไม่เล็กแล้ว 3 กะรัตกว่านี่คือเห็นชัด อันนี้ใส่เทียบกับนิ้วนะฮะ นิ้วต้นเนี่ยยังเห็นชัดเลยในระยะไกล ซูมเข้ามานะครับ เข้ามาใกล้ๆตัวก็ยังเห็นชัด ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้อยู่ในสภาพที่ดี อย่างที่ต้นบอกครับ ชิ้นนี้เขาเน้นที่ตัวของมรกตจริงๆ ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานมรกตหรือว่าสะสมงานมรกตก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาน่ากด CF มานะครับ ข้อมือดอกไม้ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ ตัวเรือนจะเป็นพิงโกล 75% น้ำหนักรวม 13.45 กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เพชรจำนวน 29 เม็ด รวม 98 ตังค์นะครับ ความยาวสร้อยเวลาเกี่ยวเนี่ยยาวสุดอยู่ที่ 19.8 เซนติเมตร ราคาขาย 17,500 บาท แค่ค่าเพชรกับทองก็ไม่ได้นะครับ ราคานี้คุ้มจริงๆ ทับทิมสยามเนี่ยหลายๆเม็ดแทบจะเหมือนแถมไปเลย อันนี้นะครับได้มาราคาดีก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ดีงามเช่นเดียวกันครับ ความยาวเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ายาวสุดก็คือ 19.8 ทำไมถึงบอกอย่างนี้ เพราะว่าสามารถที่จะเลื่อนนะครับ เกี่ยวเลื่อนระดับปรับตามขนาดของเราได้ ถ้าเราข้อมือเล็กกว่านี้เราก็เลื่อนแล้วฮะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายทิ้ง มีความน่ารักไปอีกกับชิ้นงานนะครับ เขาดีไซน์ออกมาเป็นรูปดอกไม้ งานสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ใส่ติดข้อมือก็ยังได้เลยสำหรับตัวสร้อยข้อมือทับทิมสยามเส้นนี้นะครับ พี่ๆที่สะสมงานทับทิมสยามนะครับ เส้นนี้ได้ทับทิมสยามหลายเม็ด แล้วก็มาในรูปแบบที่ใส่แบบง่ายๆนะครับ ไม่เวอร์นะครับ ไม่เวอร์จนเกินไปก็คือแบบเรียบๆเรียบร้อยดีครับ อันเนี้ยเทียบกับข้อมือต้นเห็นไหมครับ ไม่เล็กเลย แล้วก็งานของเขาเนี่ยใส่ง่าย ไม่เกี่ยวเสื้อผ้านะครับ เป็นดีไซน์แบบที่ว่าละมุน แล้วก็ใช้งานได้จริง สีของทับทิมสยามก็ออกชมพู หวานดีครับสำหรับตัวชิ้นงานนี้ สำหรับสายทับทิมสยามนะครับ ทับทิมสยาม lover ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง กด CF กดสั่งซื้อมานะครับ จี้มาโยกประดับเพชร ชิ้นนี้ห้ามพลาดกดจองมาก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวไม่ทันนะครับ อันนี้น่ารักจริงๆ เดี๋ยวต้นจะ โชว์ให้พี่ๆดูว่าน่ารักยังไงนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.66 กรัม ประดับเพชร 6 เม็ด รวม 9 ตังหน้ากว้าง 2.2 คูณ 2.1 เซนติเมตร ราคาขาย 9,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เป็นจี้งานเก่าต่างประเทศที่มีดีไซน์สวยแล้วก็น่ารัก เนี่ยครับ ความน่ารักมาโยก ดูขยับ ขึ้นลงขึ้นลง เป็นงานกลสวยจริงๆนะครับ ชิ้นเนี้ย ใส่เองก็ได้นะครับ ใส่เองก็ดูน่ารัก เพิ่มความน่ารักไปอีก หรือว่าจะซื้อให้เป็นของขวัญนะครับ กับลูกหลานก็ได้สำหรับตัวจี้มาโยกราคาดีด้วย เห็นไหมครับ สภาพก็ดี โยกไปโยกมาความหมายดีด้วย ม้านะครับ ที่เป็นเครื่องประดับม้าพี่ๆหลายท่านเนี่ยต้องทราบอยู่แล้วว่าใส่เพื่อเอาเคล็ดด้านความก้าวหน้า แล้วก็เจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานแล้วก็การเรียนหรือว่าการงานต่างๆนะครับ หรือว่าธุรกิจเนี่ยก้าวหน้าแน่นอน กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ งานดีจริงๆสำหรับชิ้นนี้ จี้พระโสธรทองคำกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.23 กรัมฮะ ประดับด้วยองค์พระโสธรเนื้อทองคำประทับนะฮะ แบบลอยองค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน 34 เม็ด รวม 37 ตังค์หน้ากว้างจี้ 2.1 คูณ 3.4 เซนติเมตร ราคาขาย 27,950 บาท กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหานะครับบูชางานจี้พระอยู่แล้วแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ ดีแล้วก็ราคาไม่สูงโดดนะครับ ราคาไม่โดดนะครับสำหรับตัว จี้พระโสธรองค์นี้ องค์พระโสธรเนี่ยลวดลายคมชัดนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อทองคำประทับนะครับ แบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำส่วนซุ้มเพชรเนี่ยก็ใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวซุ้มแล้วก็ตัวขั้วนะครับ ด้านบนเนี่ยเขามีความพิเศษเขาจะทำเป็นรูปหัวใจเพิ่มความหวานไปอีก ใส่กับสร้อยคอทองคำโชเกอร์ หรือว่าสร้อยคอห่วงเพชรดูดีมากๆ ขนาดกำลังสวยเทียบกับตัวต้นแบบนี้เลย CF มาได้เลยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยง่ายมากๆเลย พี่ๆที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ เอ๊ะ สั่งซื้อยังไงก็แคปรูปภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์จะรวดเร็ว สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆในการตอบกันนะครับ ต้นกับนิกจะเป็นคนตอบและให้ข้อมูลกับพี่ๆด้วยตัวของต้นกับนิกเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันก็สแกน QR Code ด้านบนนี้ได้เลย เอามือถือสแกนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ ID Line มาก็ได้ ID Line ของทางร้านแจ้งอีกทีครับ @boonpitak @boonpitak ตามด้านล่างนี้นะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาได้เลยสำหรับการอัปเดตของสวยๆแบบนี้ ห้ามพลาดนะครับ เราจะมีอัปเดตให้กับพี่ๆได้รับชมกันทุกวัน เพียง กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงอัปเดต พี่ๆก็จะได้รับ ได้ชมนะครับ คลิปกันแบบรวดเร็วแล้วก็ไม่พลาดของสวยๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย